สวัสดีครับพบกับผมบอมอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับบอมก็พามาเที่ยวกันที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับผมสาขาบางใหญ่นะครับวันนี้บอมจะพามาดูร้าน Smart IoT ที่ใหญ่ที่สุดในเซ็นทรัลเวสเกตนะครับผมอยู่ที่ชั้นสองนะครับตรงข้ามอีเกียกันเลยนะครับผมหาง่ายๆนะครับชั้นสองตรงนี้นะครับผมเราต้องเดินมาเจอกับร้านที่ชื่อว่า สามร้อยหกสิบห้า Selection นะครับผมโลโก้สีแดงนี้เลยนะครับสามร้อยหกสิบห้า นะครับผมเราดูแลคุณ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับผมด้วยสินค้าดีๆจากแบรนด์ t3 นะครับวันนี้เนี่ยเราก็พามาชมหน้าร้านนะครับผมมีสินค้าให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากมายเลยพร้อมกับเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับว่าวันเนี้ยเรามีสินค้าใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเออด้านในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมีสินค้าอะไรบ้างนะครับผมอ่ะเริ่มต้นกับตัวแรกก่อนเลยนะครับผมสำหรับทาสน้องหมาน้องแมวนะครับผมตัวเนี้ยเรามีอยู่สอง product เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Pet Feeder นะครับหรือ Water Fountain นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ Pet Feeder ก่อนเลยดีกว่านะครับผมตัวเครื่องเนี่ยความจุเนี่ยขนาด สี่ ลิตรนะครับผมสามารถจุอาหารได้เยอะมากๆเลย สามารถตั้งเวลาก็ได้นะครับผมตั้งเวลาการให้อาหารได้อัดเสียงก็ได้เหมือนกันนะครับผมสั่งผ่านแอปพลิเคชันนะครับที่สำคัญเนี่ย มีกล้องวงจรปิดในตัวด้วยนะครับผมพร้อมกับความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกันเลยทีเดียวนะครับสเปคเนี่ยเหมือนกับกล้อง ซี วัน ของทาง t3 เราเลย ซื้อเครื่องให้อาหารเนี่ยได้กล้องไปด้วยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับด้านในเนี่ยมีการชื้นให้ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงอาหารเนี่ยจะชื้นนะครับผมหรือจะอับนะครับในส่วนของตัวอาหารเนี่ยสามารถเก็บได้หลายวันเหมือนกันเลยนะครับใช้งานง่ายๆควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนะครับผม t3 Smart นะครับตัวต่อมานะครับกับ Water Fountain นะครับตัวนี้เป็นน้ำพุน้องหมาน้องแมวเช่นกันเหมือนเดิมเลยนะครับผมมีตัวในส่วนของตัวไส้กรองด้วยครับมาให้จำนวนสามชั้นเลยทีเดียวครับสามารถกรองไม่ว่าจะเป็นขนนะครับผมหรือจะส่วนของคลอรีนหรือเศษเหล็กนะครับผมที่มันมากับน้ำนะครับอันเนี้ยสามารถกรองได้ด้วยนะครับควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวการฆ่าเชื้อ ยู วี ด้วยครับโอเคเดี๋ยวมาในส่วนของหมวดต่อมากันดีกว่าครับกับหมวดของกล้องนะครับจากเดิมเนี่ยกล้องเขาจะมีโมเดลไม่ว่าจะเป็น indoor outdoor หรือโซลาร์เซลล์ครับวันนี้เรามีน้องใหม่มาเลยนะครับผมกับ โอ ซี สาม นะครับผมเป็นกล้องวงจรปิดนอกบ้านนะครับกลางแจ้งเนี่ยตัวนี้เนี่ยกันน้ำด้วยนะครับผมสามารถใส่ซิมแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับใช้งานง่ายๆนะครับผมเนี่ยน้องใหม่นะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับมีเสาในการรับสัญญาณด้วยครับทำให้ส่งในส่วนของตัวภาพเนี่ยชัดแน่นอนเลยมาพร้อมกับความจุอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับผมในส่วนของตัวกล้องเนี่ยความชัดอยู่ที่สามล้านพิกเซลและวิดีโออยู่ที่ สอง เค กันเลยทีเดียวนะครับสเปคเนี่ยในส่วนของตัวความชัดเนี่ยก็จะเท่ากันนะครับผมแต่รูปแบบการใช้งานเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปนะครับตัวนี้จะอยู่นอกบ้านนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับในส่วนของตัวกล้องวงจรปิดนะครับผมตัวแรกนะครับสำหรับคนที่ชอบติดภายในบ้านนะครับเราก็จะมีในส่วนของตัวนี้เลยกล้อง indoor ครับ indoor camera ของเราครับ ซี วัน ครับผมภาพชัด สอง เค นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพิกเซลเนี่ยสามล้านพิกเซลครับ จะมีโหมดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว tracking เมื่อเวลามีคนเดินผ่านไปผ่านมา motion detection นะครับผมเมื่อเวลามีคนเดินผ่านมีแจ้งเตือนนะครับ สามารถใส่ในส่วนของตัว memory card ก็ได้หรือจะออนไลน์บนคลาวด์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สามารถตีกรอบนะครับตั้งพื้นที่แจ้งเตือนนะครับผม alarm ได้เมื่อเวลามีคนเดินผ่านนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวนี้บ้างดีกว่าครับ สเปคก็คล้ายคลึงกัน แต่เพิ่มความสามารถมาตรงที่ว่า ตัวนี้เนี่ยกันน้ำนะครับ มีกันน้ำ ไอ พี หกห้า ด้วยนะครับผมกันน้ำกันฝุ่น แล้วก็มีที่สำคัญเนี่ยมีไฟมาให้ด้วย มีไฟมี alarm นะครับผมสเปคเหมือนกับในส่วนของตัว ซี วัน เลย แต่ฟังก์ชันเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาอยู่ด้านนอกบ้านนะครับ ต่อมาจากตัว ซี วัน นะครับผมและในส่วนของตัว outdoor แล้วนะครับ ตัวนี้เลยนะครับกับโซลาร์เซลล์นะครับผมสำหรับคนที่อาจจะติดอยู่ออกไกลห่างจากบ้านนะครับผมอาจจะติดตรงโรงรถหรือติดในสวนนะครับ ซี วัน ตัวเอ้ยในส่วนของตัวโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับผมรับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับรับพลังงานแสงอาทิตย์ไม่พอตัวนี้ก็คือใส่ซิมใส่ซิมก็คือในส่วนของตัวการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างคล่องเลยนะครับผมสามารถดูภาพแบบเรียลไทม์ได้ และพลังงานเนี่ยไม่ต้องใช้ไฟบ้านเพราะเขาเป็นโซลาร์เซลล์นะครับในการชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดห้า วัตต์นะครับและการใช้พลังงานเนี่ยจะอยู่ที่ สาม วัตต์นะครับผมก็ในส่วนของตัวโซลาร์เซลล์ครับตัวนี้บอกตรงๆนะขายดีมากๆเลยนะครับต่อมาครับเข้ามาอยู่กันในบ้านดีกว่านะครับกับในบ้านเนี่ยกับนี่เลยอากาศร้อนๆอย่างนี้ครับต้องเครื่องทำน้ำแข็งกันหน่อยดีกว่า เครื่องทำน้ำแข็งครับ Ice Maker ครับแปดนาทีเนี่ยสามารถทำได้ถึง เก้า ก้อนกันเลยทีเดียวนะครับสามารถเลือกขนาดน้ำแข็งได้ สอง ขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่นะครับก็สามารถเลือกได้นะครับผมตกวันหนึ่งเนี่ยในการทำน้ำแข็งก็ได้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลเลยนะครับบอกตรงๆนะว่าเยอะมากๆแล้วครับอัตราในการกินไฟเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงต่อ หนึ่ง บาทนะครับถูกมากๆเลยวันหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่นะ สี่ถึงสี่ สี่ แปด สาม สอง สี่ หก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ หก บาท หก บาทเอง หก บาทได้น้ำแข็งตั้งสิบสองกิโลเนี่ยบอกตรงๆนะครับประหยัดกว่าเราไปซื้อน้ำแข็งเองเลยทีเดียวนะครับผมเครื่องนี้ตัวเดียวนะครับสามารถทำน้ำแข็งกินได้ทั้งบ้านเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใส่น้ำเปล่าหรือใส่น้ำอัดลมลงไปก็ได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวโหมดการทำความสะอาดตัวเครื่องด้วยเช่นกันนะครับจบจากในครัวแล้วต่อมาไปที่ห้องนอนกันเลยดีกว่านะครับในห้องนอนเราก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องฟอกอากาศครับผมเครื่องฟอกอากาศวันนี้เรามากันสามไซส์สามขนาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว เอ สอง เอ สาม เอ ห้า ครับเนี่ยเรามีในส่วนของตัวสามไซส์เลยเริ่มกันที่ เอ สอง ดีกว่า เอ สอง ครับเหมาะสำหรับห้องนอนขนาดเล็กนะครับผมอยู่ที่พื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตรนะครับผมอ่ะพื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบ ตารางเมตรครับห้องนอนขนาดเล็กเนี่ยตัวนี้เนี่ยทั้งสามตัวเนี่ยเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะเราจะทำงานทั้ง manual หรือ auto ก็ได้นะครับสามารถเซตเวลาได้นะครับผมเปิดปิดนะครับเขาดาวก็เซตได้นะครับผมแต่ที่สำคัญเนี่ยฟิลเตอร์ก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆนะอายุการใช้งานเนี่ยเกือบปีเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณในการพื้นที่นะครับ ยี่สิบ ตารางเมตรนะครับ up size ขึ้นมาเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง ตารางเมตรนะครับ เหมาะสำหรับห้องนอนขนาดใหญ่นะครับผมตัวเนี้ย เอ สาม นะครับห้องนอนที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับผมตัวโมเดลน้องเนี่ยหน้าตาน่ารักนะครับ การใช้งานง่ายๆนะครับผมในการใช้งานแบบในส่วนของตัว auto เนี่ยเราก็จะใช้งานเปิดทิ้งไว้ได้ เขาสามารถสแกนหรือประเมินสภาพอากาศภายในห้องได้นะครับ แล้วการปรับแบบ manual ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถใช้มือเราเนี่ยปรับสภาพระดับอากาศ หรือปรับสภาพระดับพัดลมได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะอันนี้ผมเปิดแบบต่ำนะครับ อ่าก็จะเสียงเบานะครับ ผมระดับกลางนะครับ หรือระดับสูงสุดนะครับ ผมก็จะมีลมแรงสุดเลยครับ ตัวเนี้ยก็คือเขาจะแจ้งเตือนบอกในแอปพลิเคชันด้วยครับว่าสภาพในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ผม ทำงานในส่วนของตัวเนี้ยแบบ real time เลย ไม่ว่าจะเป็นสูงกลางต่ำนะครับ ก็จะบอกตลอดเลย ต่อมาตัวสุดท้ายครับกับ เอ ห้า นะครับ เอ ห้า ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับห้องขนาดใหญ่หรือออฟฟิศเลย เอ ห้า ตัวเนี้ยครับผมมาพร้อมกับพื้นที่อยู่ที่ หกสิบ ตารางเมตร ใหญ่มากๆนะ ที่สำคัญนะ ไม่เหมือนกับ เอ สอง เอ สาม นะ ตัวเนี้ย แค่ถอดฟิลเตอร์ออกมาล้างนะครับผมฟิลเตอร์เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แผ่นกรองด้านในเนี่ยมีกรองทั้งหมด สี่ ชั้นนะครับผมสามารถถอดออกมาล้างได้นะครับ แผ่นกรองชั้นแรกนะครับ จะเป็นการกรองฝุ่นขนาดใหญ่นะครับผมอันนี้สามารถถอดล้างได้นะครับ แผ่นที่สองนะครับผม generate นะครับจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับผมในการฆ่าเชื้อโรคนะครับ แผ่นที่สามแผ่นที่สามเนี่ยจะเป็นการกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กครับ ตัวนี้สามารถ ถอดออกมาล้างได้และที่สำคัญชั้นที่สี่นะครับผมเป็นในส่วนของตัวคาร์บอนนะครับก็จะเป็นกรองประเภทกลิ่นต่างๆได้นะครับ และตอนนี้ที่สำคัญนะจัดโปรโมชั่นด้วยนะครับผมกับในส่วนของตัว เอ ห้า นะครับอ่าเหลือเพียงไม่กี่เครื่องเท่านั้นนะครับผมกับราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับจากราคาเต็มจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมยังไงก็รีบเข้ามาดูกันได้นะครับกับในส่วนของตัว เอ ห้า บอกตรงๆนะว่าขายดีมากๆเลยนะครับผมผมเดินผ่านมันก่อนเนี่ยเห็นมีคนคนนึงเนี่ยมาซื้อไปตั้งสองเครื่องเลยทีเดียวนะครับผมไว้กันได้ทั้งสองห้องเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสินค้าตัวใหม่ตัวต่อมากันเลยดีกว่านะครับผมกับคนที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับผมชอบเล่นเกมชอบดูหนังนะครับกับนี่เลยครับเราเตอร์ Wi-Fi ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง ที สาม เลยครับผมอ่า Wi-Fi หก อี นะครับตัวนี้เนี่ยให้อินเทอร์เน็ตความเร็วได้สูงสุดถึง ห้าจุดหกหก กิกะบิต per sec นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคลื่น สองจุดสี่ จี คลื่น ห้า จี หรือคลื่น หก จี นะครับและยังสามารถรองรับ device ได้สูงสุดถึง สองร้อย device เลยนะครับผมค่าความหน่วงเนี่ยเกือบเท่ากับศูนย์นะครับเพราะว่าเรามีในส่วนของตัว ซี พี ยู Quad Core เนี่ยในการประมวลผลในการทำงานในการจ่ายอินเทอร์เน็ตนะครับในการประมวลไม่ว่าจะเป็นถ้าคุณใช้ต้องการใช้เน็ตเยอะนะครับเขาจะจ่ายเน็ตไปให้คุณเยอะหรือว่าคุณต้องการใช้เน็ตแค่อ่านหนังสือนะครับผมหรืออ่านไลน์ต่างๆเนี่ยเขาจะแยกประมวลในการใช้อินเทอร์เน็ตได้เป็นอย่างดีนะครับบอกตรงๆนะไม่หน่วงดูหนังลื่นไม่กระตุกครับเล่นเกมเนี่ยรับรองชนะแน่นอนเลยครับผมนี่คือน้องใหม่นะครับกับในส่วนของตัวเราเตอร์ Wi-Fi หก อี นะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดหก กิกะบิต per sec กันเลยทีเดียวต่อมานะครับเราเตอร์ในบ้านนะครับนอกจากกระจายสัญญาณกระจายพื้นที่แล้ว มากับตัวนี้ดีกว่าครับ เป็นเราเตอร์ใส่ซิมพกพาได้ครับผมกับ โฟร์ จี ซี พี อี ครับเราเตอร์ สี่ จี เราเตอร์ สี่ จี ตัวนี้ครับผมใช้งานง่ายมากครับ เพียงเสียบซิมนะครับผมพกพาได้ครับ กินไฟไม่เยอะเลยครับ ก็สามารถไปกินในทำงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวร้านกาแฟนะครับผมหรือร้านอาหารเนี่ยเราต้องการจะพกเราเตอร์อ่ะฉุกเฉินไปนะครับผมในการนั่งทำงานเนี่ย อันเนี้ยน้ำหนักเบามากๆเลยนะครับผมพกไปไหนมาไหนเนี่ยสะดวกแน่นอนเลยครับผมนอกจาก สี่ จี แล้วเราก็มีอีกโมเดลหนึ่งนะ นี่เลย มาเป็นเสาเลยครับผมตัวนี้ครับกับ ห้า จี ซี พี อี นะครับผมเราเตอร์กระจายสัญญาณ ห้า จี แต่ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวการใส่ซิมนะครับผมสามารถปล่อยอินเทอร์เน็ตได้ความไวสูงเช่นกันเลยนะครับใช้งานง่ายๆนะครับผมตัวนี้เนี่ยเสียบซิมเข้าไปด้านล่างนะครับแล้วก็ config นะครับผมเราสามารถรองรับอุปกรณ์ได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อุปกรณ์เลยทีเดียวนะครับเล่นเกมเนี่ยได้อย่างลื่นเลยไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่กระตุกแน่นอนนะครับนอกจากเวลาที่บ้านเราเนี่ยมีในส่วนของตัวเราเตอร์แล้วนะครับผมกับเราเตอร์น้องเล็กก่อนหน้านี้นะครับกับ Wi-Fi หก นะครับผมกับ เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมก็ฝากเราเตอร์น้องเล็กของเราไว้ด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้ก็ยังขายดีเหมือนเดิมนะครับผมกระจายเพิ่มพื้นที่กระจายสัญญาณเนี่ยสามารถ mesh ได้สูงสุดถึง หก เครื่องเลยทีเดียวนะครับผมบอกตรงๆนะครับว่าครอบคลุมได้ทั่วบ้านกันเลยแน่นอนนะครับอ่ะนอกจากในส่วนของตัวคลื่นสัญญาณแล้วนะครับเรามากับตรงนี้ไปกับจุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมกับตัว อะแดปเตอร์ fast charge นะครับนี่ครับผมอะแดปเตอร์ fast charge ของเรานะครับผมสามารถการชาร์จได้สูงสุดถึง หกสิบห้า วัตต์นะครับมาพร้อมกับ Type C สอง ช่องนะครับผมสามารถเนี่ย เลือกในส่วนของตัวการจ่ายไฟได้นะครับสามารถเซตในส่วนของตัววัตต์ไฟได้ด้วยว่าเราจะจ่ายกี่วัตต์นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จได้ทั้งโทรศัพท์ accessory โน้ตบุ๊กก็ชาร์จได้ด้วยเช่นกันนะครับผมเมื่อชาร์จเต็มเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนหรือว่าหยุดการชาร์จเนี่ยและที่สำคัญนะครับสามารถดูกระแสไฟในการจ่ายไฟได้ด้วยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นกี่วัตต์กี่โวลต์กี่แอมป์ใช้เวลาชาร์จกี่นาทีเนี่ยอันเนี้ยก็สามารถบอกไฟการชาร์จแบบเรียลไทม์ได้ด้วยนะครับผมอะแดปเตอร์ตัวนี้ครับน่ารักน่ารักครับน้ำหนักเบานะครับผมพกพาสะดวกนะครับนี่เลย fast charge ของเราครับหกสิบห้าวัตต์นะครับนี่มาสองรูเช่นกันนะครับตัวต่อมานะครับกับในส่วนของตัวนี่เลย smart plug นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนบ้านให้เป็น smart home ได้ง่ายๆนะครับเพียงการควบคุมการเปิดปิดนะครับผมแค่นี้เลยตัวเล็กๆนะครับผมราคาน่ารักกับสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถตั้งเวลาเปิดปิดก็ได้นะครับผมอ่ะตั้งเปิดได้ตั้งปิดได้ตั้ง random ได้ตั้งเขาดาวได้เช่นกันนะครับผมที่สำคัญนะเวลาไฟตกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะปิดปิดเปิดเปิดนะเพราะเราสามารถตั้ง relay status ได้ครับเมื่อเวลาไฟตัดปุ๊บเนี่ยเราสามารถเลือกที่ว่าจะเปิดหรือปิดในส่วนของตัว อุปกรณ์ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมและตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับฟังก์ชันเนี่ยโหมดป้องกันเด็กเล่นด้วยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับว่าถ้าเด็กจะมากดปุ่มเนี่ยแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าจะดับนะครับเพราะว่าเรามีโหมดตรงนี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญเนี่ยสามารถรองรับไฟได้สูงสุดถึง สองพัน วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนของตัวหม้อชาบูเนี่ยเราก็ยังเสียบปลั๊กต่อกับปลั๊กตัวนี้ได้ด้วยนะกำลังไฟของอะแดปเตอร์เราเนี่ยรับไหวนะครับโอเค นอกจากในส่วนตัวอะแดปเตอร์แล้วปลั๊กแล้วนะครับก็มาในส่วนของตัวนี้บ้างดีกว่านะครับผมสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงครับกับหูฟัง Little Girl นะครับผมหูฟังตัวนี้นะครับตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ยกดเปิดเนี่ยตรงกลางเนี่ยมีไฟด้วยนะครับหูฟังมาพร้อมกับฟังก์ชันหลากหลายรูปแบบมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปรับ Equalizer นะครับเราสามารถเลือกเสียงได้ตามใจชอบเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเสียงดนตรีแจ๊สเสียงดนตรีต่างๆ ที่เราชอบฟังไม่ว่าเป็นเคป๊อปหรืออะไรพวกนี้ครับเราสามารถเลือกจังหวะให้มันเข้ากับโทนที่เราฟังดนตรีได้ด้วยเช่นกันนะครับและอีกหนึ่งความสามารถนะครับผมเมื่อหูฟังหายเนี่ยก็ยังสามารถตามหาหูฟังได้ด้วยนะว่าเราใช้ที่สุดท้ายที่ไหนนะครับสามารถตามหาในส่วนของตัวหูฟังได้ด้วยเช่นกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยตัวเล็กนะครับผมราคาน่ารักมากๆนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นด้วยนะครับผมอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมราคาสบายกระเป๋าจริงๆเลยทีเดียวนะครับผมถ้าสำหรับใครที่ชอบตกแต่งในส่วนของตัวพวกเรซินนะครับตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนในส่วนของตัวตุ๊กตาได้ด้วยนะแต่สำหรับคนที่ชอบ custom นะครับผมเราสามารถดึงออกหรือเปลี่ยนได้นะครับโอเค นอกจากปลั๊กนะครับผมอ่าหูฟังนะครับต่อมานี่ตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งเข้ามาในเดือนนี้เลยในขวานะครับจะบอกว่าอาทิตย์นี้เลยดีกว่านะครับผมกลางเดือนเลยกับในส่วนของตัว ไอ อาร์ Remote นะครับ ไอ อาร์ Remote ตัวนี้เป็นแบบใหม่ด้วยนะครับมีจอแสดงสถานะครับบอกในส่วนของตัววันเดือนปีนะครับผมอุณหภูมิค่าความชื้นนะครับ ไอ อาร์ Remote ตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยสามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทั้งหมดเนี่ยกว่า ห้าพัน แบรนด์เลยทีเดียวนะครับผมสามารถควบคุมได้เยอะเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวทีวีนะครับผมพัดลมก็ควบคุมได้แอร์ก็ควบคุมได้นะครับหรือว่ากล่องเคเบิลต่างๆเนี่ยก็สามารถควบคุมได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องพกรีโมทเนี่ยไปหลายอันเลยครับแค่สมาร์ทโฟนของเราเครื่องเดียวเนี่ยเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน ที สาม เนี่ยแล้วมีกล่องเล็กๆเนี่ยตัวนี้นะครับน่ารักน่ารักเนี่ยที่คอยบอกสถานะนะครับผมสามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับผมนี่นะครับสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับมากับราคาที่สบายกระเป๋าจริงๆนะครับอยู่ที่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับที่สามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้มากกว่า ห้าพัน แบบหรือ ห้าพัน แบรนด์เลยทีเดียวนะครับผมบอกตรงๆว่าควบคุมได้ทั้งหมดเลยนะครับผมถ้าใครที่ชอบควบคุมอะไรง่ายๆอย่างนี้หรือว่าอุปกรณ์พวกสมาร์ทโฮมนะครับก็อย่าลืมเข้ามาดูในส่วนของตัว ไอ อาร์ Remote ของเรานะครับผม อ่ะต่อมานะครับ มาดูกับในส่วนของตัวนี้ดีกว่าครับ กับในส่วนของตัวเซนเซอร์ครับ Zigbee Gateway นะครับผม Zigbee Gateway เนี่ยเป็น Security รักษาความปลอดภัยนะครับผม มีหลากหลายมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Gateway ตัวหลักเนี่ย ตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะครับผม Zigbee อื่น ๆ ต่างๆเนี่ยได้มากถึง สามสิบสอง อย่างเลยทีเดียวนะครับ ในกล่องกล่องนี้นะครับผมมันจะมีในส่วนของตัว door sensor มาให้ในส่วนสองอันนะครับ และในส่วนของตัว motion นะครับผมในการตรวจจับคนเดินผ่านไปผ่านมานะครับผมมีมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ในการใช้งานง่ายๆมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่ผมเอา door sensor มาครับหนึ่งตัวนะครับผมอ่ะเรามาผูกกับในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน ที สาม นะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยในแอปพลิเคชัน ที สาม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ door sensor เมื่อเวลาประตูเปิดนะครับ เราสามารถ set scene ว่าจะเปิดในส่วนของเครื่องฟอกอากาศก็ได้นะครับผม หรือจะทำควบคู่กับอุปกรณ์อื่นๆก็ได้ครับผม ไฟเปิดประตูเปิดนะครับผม ประตูปิดนะครับ ไฟปิดเราก็สามารถเซตได้เช่นกันนะครับ หรือว่าจะไม่เลือกเป็นประตูปิด หรือเราจะเลือกเป็นแบบนี้ครับ เราจะเลือกเป็นในส่วนของตัว motion นะครับผม เมื่อประตูเปิดไฟเปิดนะครับผม แอร์เปิดทีวีเปิด แต่ในส่วนของ motion เราเลื่อนมือไปผ่านปุ๊บ ทุกอย่างปิดหมดเลย ก็สามารถเซตได้เช่นกันนะครับผม บอกตรงๆนะครับว่าชุดนี้สามารถควบคุมอุปกรณ์ภายในบ้านได้ครบทุกวงจรเลยทีเดียว และสามารถเชื่อมต่อกับทุกอุปกรณ์ของ ที สาม ได้ด้วย มี motion มี scene ให้เล่นอีกหลากหลายรูปแบบมากมายเลยครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกับในส่วนของตัวอุปกรณ์ออกกำลังกายชิ้นแรกกันเลยดีกว่าครับ ตาชั่งครับอ่าสเกลตาชั่งตัวนี้นะครับ สามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกันเลยทีเดียว มีค่าให้วัดมากกว่า สิบแปด ค่านะครับ ที่สำคัญไม่ต้องห่วงนะ ตัวเนี้ยเป็นกระจกนิรภัยนะครับผมตกแตกเนี่ยไม่เป็นไรนะ ในการกินพลังงานตัวเนี้ยบอกตรงๆว่าเขากินเป็นถ่านใช้ถ่านนะครับผมเชื่อมต่อง่ายๆนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน ที สาม เนี่ยสามารถ record ค่าต่างๆนะครับ เราสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับผมว่าเราเคยน้ำหนักเท่าไหร่แคลอรี่เท่าไหร่น้ำในกระดูกเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เราก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ด้วยเช่นกันนะครับผมมาเดี๋ยวข้ามไปที่โหมดออกกำลังกายดีกว่าไปทางนู้นเลยดีกว่าครับผมกับตัวนี้ครับ Smart Resistance Band นะครับผมเป็นในส่วนของตัวเส้นยางยืดครับสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับผมตัวนี้เรามีมาให้สี่เส้นเลยนะครับสามารถ custom ได้นะครับผมดึงแต่ละเส้นออกได้ว่าเราจะเล่นเส้นกี่กิโลนะครับผมยางยืดเริ่มต้นตั้งแต่ความเอาอยู่ที่ห้ากิโลนะครับผมห้ากิโลเก้ากิโลสิบห้ากิโลและสิบหกกิโลครับ ในการยืดนะครับผมก็มีลูกเล่นนะครับหรือว่าอุปกรณ์เนี่ยอีกมากมายในการที่เราจะมา custom กันนะครับผมสามารถเอาไปผูกกับประตูก็ได้นะครับผมหรือเอาไปผูกกับในส่วนของตัวเสาเนี่ยก็ยังสามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบนะครับต่อมาครับผมในส่วนของตัวยางยืดแล้วนะครับเราไปดูในส่วนของตัวเชือกกระโดดนะครับเชือกกระโดดเราก็มีมาเหมือนกันนะครับผมเชือกกระโดดจะต่างจากเดิมยังไงเพราะว่านี่เลยเรามีในส่วนของตัวการวัดการเต้นของหัวใจนะครับทั้งสามอุปกรณ์ของเราเนี่ยมีในส่วนของหมวดวัดการเต้นของหัวใจ สามารถวัดจำนวนครั้งที่เล่นได้นะครับผมสามารถจับเวลาได้หรือมีในส่วนของ coach training นะครับเพื่อที่เราจะเล่นได้อย่างถูกท่านะครับผมแล้วก็เราว่าเรา burn ไปกี่แคลอรี่แล้วนะครับจะมีการ record ประวัติไปด้วยนะครับในการชาร์จน้องง่ายๆนะก็เป็นในส่วนของตัว Type C นะครับชาร์จแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยสามารถใช้งานได้นานถึงหกชั่วโมงเลยเออลืมกันไปเลยทีเดียวนะครับว่าตัวนี้มาให้ความยาวของเชือกนะครับผมอยู่ที่สามเมตรกันเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่ากระโดดไปเชือกจะตีหัวนะครับเชือกตัวนี้ยาวมากๆเลยนะครับต่อมาครับสำหรับคนที่รักสุขภาพอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมกับในส่วนของนี่เลยนะครับผม เอ บี View นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นลูกกลิ้งนะครับผมนี่ที่สำคัญนี่เลยมีในส่วนของตัวที่วัดการเต้นของหัวใจด้วยด้วยนะครับเราจะสามารถนับจำนวนครั้งนะครับว่าเราทำไปกี่ครั้งแล้วหรือกี่แคลเนี่ยอันนี้ก็จะบอกนะครับหรือเราจะจับเวลาแข่งกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมอันนี้เนี่ยไม่ได้เล่นคนเดียวนะเล่นกับเพื่อนก็เล่นได้เช่นกันนะครับสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับโอเคครับนอกจากออกกำลังกายแล้วกล้องก็แล้วในบ้านก็แล้วเราเตอร์ก็แล้วสำหรับคนที่ชอบตกแต่งห้องนะครับไม่ว่าจะเป็นโมเดลนะครับผมหรือห้องเล่นเกมนะครับห้องสตรีมเมอร์ต่างๆเลยมากับนี่เลยครับ strip light นะครับผม strip light นี่นะครับเป็นไฟเส้นนะครับสามารถ custom ได้ด้วยนะครับผมไฟเส้นตัวนี้ครับมาทั้งหมดสองโมเดลนะครับผมมีทั้งห้าเมตรและก็สิบเมตรนะครับผมในหนึ่งวงเนี่ยจะมีไฟเส้นอยู่นะครับผมจำนวนห้าเมตรนะครับเราสามารถ custom ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แอล อี ดี ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบดวงนะครับสามารถเลือกช่วงในการ custom ได้ทุกๆยี่สิบห้าเซนเลยนะครับผม custom ได้ตามแบบตามใจชอบของเราเลย มีความสามารถในการฟังเสียงได้ด้วยครับฟังเสียงแล้วก็เปลี่ยนไปตามจังหวะต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหมือนจังหวะกลองจังหวะดอกไม้ไฟหรือจะวิ่งเป็นในส่วนของตรงทางไหลแบบเป็นน้ำเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายจังหวะเลยนะครับฟังผ่านในส่วนของตัวโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนตามจังหวะหรือว่าเราพูดคุยกันเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟเส้น หลอดไฟหลอดไฟตัวนี้ก็เหมือนกันตั้งเวลาเปิดปิดได้จัดเป็นกลุ่มได้นะครับผมพูดปุ๊บหรือว่าปรบมือเนี่ยเปลี่ยนตามจังหวะได้ด้วยเช่นกันนะครับผมเซตเวลาได้ไม่พอเนี่ยเซตในส่วนของตัวเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นไฟดับพระอาทิตย์ลงไฟติดอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับผมเราจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยเนี่ยเราก็สามารถควบคุมไฟที่บ้านได้นะครับสำหรับโมเดล Wi-Fi นะครับผมตัวเนี้ยมีมาทั้งหมดสองโมเดลนะครับผมไม่ว่าจะเป็น บี วัน หรือ บี ทู นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Wi-Fi นี่ครับ บี วัน นะครับผมหรือในส่วนของตัว บี ทู เป็นบลูทูธครับบลูทูธเนี่ยก็จะควบคุมในระยะบลูทูธนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณสิบเมตรนะครับระยะในการควบคุมเช่นกันเลยนะครับผมสามารถจัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มได้ที่สำคัญนะ ได้เป็นร้อยร้อยดวงเลย ว่าไม่ว่าเราจะเป็นมีห้องนี้มีประมาณ สิบ ดวง เราจัดเป็นกลุ่มห้องหนึ่งกลุ่มอีกห้องหนึ่งห้องเล่นเกม ห้องชาบูโรงรถต่างๆเนี่ยเราก็สามารถจัดเป็นกลุ่มได้เช่นกันนะครับอ่ะต่อมาสำหรับคนขี้เหงานะครับผมนอนฟังเพลงอยู่บ้านนะครับหรือว่าต้องการห้องสตรีมเมอร์นะครับนี่เลยนะครับผมกับในส่วนของตัว Smart Projector นะครับโปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็นไฟส่องดวงดาว มีทั้งดวงดาว มีทั้งก้อนเมฆนะครับผมเราสามารถเลือก custom ในส่วนของตัวก้อนเมฆได้ด้วยนะครับในส่วนของตัวดวงดาวเนี่ยเราสามารถปรับความเข้มความอ่อนของดวงดาว และปรับความเร็วในการหมุนของดวงดาวได้ด้วยนะครับผมมีสีให้เลือกเนี่ยทั้งหมด สิบหก ล้านสีเลย บอกตรงๆนะว่าลูกเล่นเยอะมากๆเลย ทั้ง สาม ตัวเนี้ยในกลุ่มไฟเนี่ยขายดีนะ ขายดีมากๆเลยในของ ที สาม เนี่ยขึ้นชื่อเลยเมื่อเวลาเรา search ผ่านเน็ตเนี่ยเราจะเจอสิ่งแรกเลย กลุ่มไฟของ ที สาม นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Smart Bulb Strip Light หรือ Star Projector นะครับผมเนี่ยเราก็จะเจอประจำเลยครับบอกตรงๆนะว่าสินค้าตรงนี้เนี่ยขายดีมากๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมซื้อไปลองเล่นกันดูนะ บ้านผมเนี่ยมีประมาณ สิบ ดวงแล้ว โอเค มากับตัวสุดท้ายนะครับผมกับในส่วนของตัวหุ่นยนต์ทำความสะอาดนะครับ ผมมาพูดจนเหนื่อยแล้วอ่ะกลับบ้านไปขี้เกียจทำความสะอาดครับผมกับในส่วนของตัว Robot Cleaner นะครับอ่า Robot Cleaner เนี่ยตัวนี้เนี่ยครับมีแปรงปัดขนเนี่ยอยู่ด้านล่างมาสองแปรงนะครับผมนี่คือเขาใช้งานจริงๆนะที่เห็นว่ามีคราบอย่างเงี้ยแล้วก็ในส่วนของตัวความจุนะครับผมสามารถจุได้ หกร้อยมิลลิลิตรเนี่ย สามารถเซตได้ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับผมสามารถวิ่งเป็นรอบๆได้นะครับ วิ่งเป็นวงกลม หรือว่าจะเป็น random เนี่ยก็มีโหมดให้เลือกหลากหลายแบบเลย ที่สำคัญเนี่ยน้องวิ่งเองเซตเวลา และกลับมาหาที่แท่นชาร์จได้ด้วยเช่นกันนะครับผมไม่ต้องคอย control เลยนะครับผู้เสร็จขี้เกียจทำงานแล้วว่าปล่อยให้น้องทำงานเลยดีกว่านะครับช่วงนี้จัดโปรโมชั่นด้วยเช่นกันนะครับผมถ้าสนใจยังไงเข้าไปดูกันที่หน้าร้านได้เหมือนกันเลยนะครับและที่สำคัญนะวันนี้บอกตรงๆนะครับกับตอนนี้เดือนนี้เลยนะครับผมจัดโปรโมชั่นนะครับสินค้าออกกำลังกายลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับผมสินค้าออกกำลังกายลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยเดี๋ยวไปดูนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็น เอ บี View นะครับผม Smart Resistance Band หรือในส่วนของตัว jump rope นะครับเชือกกระโดดเนี่ยตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับผมกับเดือนกันยานะครับสินค้าอุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม flash sale กันเลยทีเดียวนะครับผมเออถ้าใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาดูได้นะครับผมมีเฉพาะที่หน้าร้านสาขาเซ็นทรัลเวสเกตเท่านั้นนะครับผมกับร้าน สามร้อยหกสิบห้า Selection นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมผมได้พาไปทัวร์สินค้าเนี่ยทั่วทั้งร้านนะครับบอกตรงๆเลยว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมมีสินค้าให้เลือกมากหลากหลายรูปแบบเลยหลากหลายหมวดหมู่เลยภายในบ้านเนี่ยสมาร์ทโฮม ไอ โอ ที ของเราเนี่ยมีทั้งหมดครบถ้วนครบเครื่องเลยทีเดียวเลยนะครับผมโอเคครับถ้าใครต้องการจะดูสินค้าจริงๆนะครับผมก็อย่าลืมมาที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับสาขาบางใหญ่นะครับผมอยู่ที่ชั้นสองตรงข้ามอีเกียนะครับผมยังไงก็เห็นร้านเราแน่นอนนะครับและช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok นะครับผมก็สามารถสั่งของเราได้นะครับชื่อร้านว่า สามร้อยหกสิบห้า Selection นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็บอมวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ